สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมกองโต้ Autobahn ครับวันนี้อยู่กันที่ Autobahn Thailand ครับวันนี้มีรถโหดมารีวิวให้ฟังครับเป็น McLaren เจ็ดสองศูนย์ S Spider ครับผมบอกเลยว่าคันนี้นี่เป็นสี McLaren Orange ด้วยเป็นสีเริ่มต้นของ เอฟ วัน ของ McLaren เลย แล้วก็รถคันนี้ครับเป็นรถจากอังกฤษครับพันดุจากอังกฤษเลยเดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ยผมรีวิวให้ฟังครับเครื่องยนต์พันดุของ McLaren คันนี้นะครับจะอยู่ที่ วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรแรงม้านี่เจ็ดร้อยยี่สิบแรงบิดเจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์ถึงร้อยนี่คือ สองจุดเก้า วิเลยบอกเลยว่าแรงมากๆกับ McLaren คันนี้ครับ แล้วก็ส่วนของภายนอกเนี่ยขอเริ่มที่ล้อก่อนแล้วกันครับล้อหน้าเนี่ยขอบ สิบเก้า ล้อหลังขอบ ยี่สิบ ครับแล้วก็ให้ยาง Pirelli มาจากศูนย์เลยนะครับแล้วก็ชุดเบรกเนี่ยเป็นคาร์บอนเซรามิกครับพร้อมคาลิปเปอร์สีดำ บอกเลยว่าคันนี้นี่ครบจบหล่อแรงอืมครับแล้วก็ส่วนของด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าเนี่ยก็คือเป็นสไตล์ McLaren เขาเลยนะครับก็คือเป็น signature ของทุกคันครับแล้วก็ด้านข้างเป็นประตูแบบปีกนกครับผมแล้วก็ส่วนเสริมของคันนี้ครับจะบอกเลยว่ามี trim คาร์บอนที่ฝากระโปรงด้วยแล้วก็เป็นคาร์บอน side mirror ครับก็คือให้ลูกเล่นมาครบครับผมแล้วก็ตัวถังของ McLaren เนี่ยบอกเลยว่าเป็นคาร์บอนด้วยถ้าเปิดประตูมองด้านในเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นลาย forged carbon แล้วก็ส่วนท้ายก็หล่อเหมือนกันครับเราจะมี trim คาร์บอนที่อยู่ตรง ข้างบนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์วางหลังครับท่อคู่ออกตรงกลางแล้วก็มีโลโก้ McLaren ให้เห็นกันเลยว่าใครขับตามท้ายเนี่ยอย่าจี้นะครับ แล้วก็ภายในของ McLaren คันนี้ครับบอกเลยว่าสมราคาจริงกับรถราคา ยี่สิบหกจุดห้า ล้านที่เป็นราคาเริ่มต้นครับภายในเป็น full Alcantara แล้วก็ตรงเสา A ของรถเนี่ยครับเห็นคาร์บอนด้วยก็คือเป็นตัวถังคาร์บอนเอาให้เห็นเห็นกันเลยครับเกียร์เนี่ยจะอยู่ตรงคอนโซลกลางเป็นแบบปุ่มกดครับแล้วก็ปุ่ม Start Engine เนี่ยจะอยู่ตรงกลางปุ่มสีแดงแบบซิ่งๆครับผม แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็คือเป็นสไตล์ McLaren เลยเรียบแล้วก็ Paddle Shift ครับสองข้างมันจะต่อกันเวลาเรากดลบเนี่ยข้างบวกจะขึ้นเวลาเรากดบวกเนี่ยข้างลบจะขึ้นก็คือให้ได้ feel ว่าตบเกียร์ถอนเกียร์แบบลั่นๆท่ออยู่ข้างหลังเครื่องอยู่ข้างหลังครับ แล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนครับ มีแมคลาเรนอยู่ที่บ้านครับ อยากแต่ง ไลน์ แอดช่องทางเดิมครับ at sign Autobahn ครับ เรามีของครบครับ ท่อ ไอ พี อี ท่อ Lift ชุดแต่ง Lift เราเบิกได้หมดครับ หรือไม่จะเป็น Novitec เราก็เบิกให้ได้นะครับ แล้วก็ผลงานของเราครับ Facebook Instagram TikTok YouTube Autobahn เว้นวรรค Thailand ครับ วันนี้ขอเอาแมคลาเรนไปซิ่งก่อนนะครับ สวัสดีครับ